เรื่องแรกในชีวิต เบลล่าเตรียมชวนพี่เวียร์ดูอีเรียมซิ่ง เตรียมชมผลงานภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่ง ภาพยนตร์เรื่องแรกของนางเอกสาวฝีมือดีเบลล่าราณีแคมเปนที่หลายคนตั้งตารอชมฝีมือทางด้านจอเงินล่าสุด เจอสาวเบลล่าในงานฉายรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว เลยสอบถามถึงเรื่องนี้ได้ความว่า ค่ะ ได้เข้าฉายแล้วนะคะ ฝากทุกคนด้วย 19 พฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากทุกคนไปดูด้วย เรื่องนี้เต็มที่มากๆ แล้วก็ตอนนั้นเบลถ่ายไปพร้อมละคร 2 เรื่อง และก็หนังอีก 1 เรื่อง คือเบลพยายามหาคิวให้ได้จริงๆ เพราะเบลอยากเล่น มีนักแสดงที่อยากเล่นทั้งน้าค่อมและคนอื่นๆ พอได้อ่านเรื่องย่อแล้วไม่เล่นไม่ได้ คำนี้เลยจริงๆนะ และเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เบลรับบทนำในภาพยนตร์ด้วยค่ะ มีหลุดบ้างไหม เพราะแต่ละคนก็เล่นนอกบท มีบ้างค่ะ แต่ก็นิดๆหน่อยๆ คือหลุดในฉากนั่นแหละ เขาก็ใช้อย่างนั้นแหละค่ะ พี่ๆส่งมุกมายังไง คือพี่ๆเขาซ้อมกันมาก่อน เขาจะมานั่งล้อมวงกันว่าโบ๊ะบะยัง ถ้ายังคือเปลี่ยนแก้บทหน้าเซตระหว่างถ่ายเยอะมากค่ะ เรามีเสนอมุกไปบ้างไหม ก็มี เอาจริงๆ สนุกทุกฉากเลยค่ะ แม้แต่ฉากเล็กๆน้อยๆยังสนุกเลยค่ะ ถามว่าระหว่างถ่ายทำขำไหม คือเบลจะขำระหว่างคัทค่ะ จะขำตัวเองว่าทำอะไรลงไป ได้ถ่ายกับวัวกับควายเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะ ถ่ายกันแบบธรรมชาติธรรมชาติทุ่งนาไม่มีตึกเลย เราก็เต็มที่อยากให้คนได้สัมผัส เบลก็ลุ้นและได้ดูพร้อมทุกคนค่ะ คิดเรื่องรายได้ไหมด้วยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ เบลไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลย ก็อยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะ ทำเต็มที่มากจริงๆ หลายคนคาดเดาว่าเราทำเรตติ้งให้ละครสูงพอมาเป็นภาพยนตร์ก็คาดเรื่องรายได้ ไม่หรอกค่ะ แต่ได้ก็ดีค่ะ มีบนบานไหม ถ้าได้ก็ดีไม่ถึงกับบนจริงจังนะ มีแต่อธิษฐานในใจ ถ้ารายได้ถึง100 ล้านเราจะแก้บนเลยไหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าได้ก็ขอเลย พี่เวียร์ว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่า CG สวยค่ะ ข้ามหนูไปเลย เบลไม่รู้ว่าเขาเก็บอาการหรือเปล่า แต่ตอนนั้นเบลถ่ายถึงปีใหม่เลยค่ะ คือแก๊งพี่ๆนะๆเขาก็เคลียร์คิวมาให้เลย เพราะเขาก็งานเยอะใช่ไหมคะ ก็ถ่ายทำกันทั้งวันทั้งคืนทุกคนเต็มที่จริง จะชวนพี่เวียร์มาดูด้วยไหม ชวนค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า รู้แค่ว่าเก็บบัตรไว้ให้แล้ว2ใบ เรื่องนี้เราเจ็บตัวทุกวันด้วย แค่ธนูก็มือแหกแล้วค่ะ ตอนแรกเบลกังวลเรื่องถ่ายใต้น้ำ แต่พอถ่ายทำมันโฟกมาก หรือจะไปเหมาโรงหนัง เบลเหมาโรงหนังดูกับแฟนคลับแล้ว แต่ยังไม่ได้เหมาโรงไปดูกับแฟนตัวจริง มาดูด้วยกันไหมคะ หัวเราะ รวมไปถึงอีเรียมซิ่งมีเซอร์ไพรส์แน่นอนฝากภาพยนตร์ไทยด้วยนะคะ